สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
ภายใต้ท้องน้ำของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่หรือแม่น้ำอันคดเคี้ยว มีสาหร่ายหลากหลายชนิดตั้งแต่ขนาดเล็กจนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าไปจนถึงขนาดใหญ่ นี่คือพื้นน้ำที่ให้ประโยชน์อันมหาศาลแก่มนุษย์ หากน้อยคนนักจะตระหนักถึงความสำคัญของพืชน้ำเหล่านี้ ออกซิเจนในอากาศที่เราหายใจเข้าสู่ร่างกายนั้นเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากสาหร่ายที่อยู่ในแหล่งน้ำว่ากันว่าสาหร่ายเป็นโรงงานผลิตออกซิเจนแหล่งใหญ่ในโลกเลยทีเดียว หรือจะเรียกว่าเป็นปอดของโลกเลยก็ว่าได้ครับ สาหร่ายแต่ละชนิดอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่แตกต่างกันเมื่อสภาพน้ำเปลี่ยนแปลงไปก็ย่อมส่งผลกระทบต่อชนิดของสาหร่าย ดังนั้นสาหร่ายจึงสามารถเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพของน้ำได้ครับ ทีมวิจัยจากภาคชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เดินทางไปสำรวจลำน้ำแม่สาจังหวัดเชียงใหม่ด้วยความสนับสนุนจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ บี อาร์ ที โดยมีเป้าหมายเพื่อศึกษาความหลากหลายของสาหร่าย ไดอะตอมพื้นท้องน้ำ
เก้าสิบแปด
แพลงก์ตอนพืช และแพลงก์ตอนสัตว์
จุดห้า อุณหภูมิ
Activity ครับกับอุณหภูมิน้ำครับ
ใกล้แหล่งต้นน้ำแม่สาหมู่บ้านกองแหะอำเภอแม่ริมทีมนักวิจัยวัดค่าความเป็นกรดด่างของสายน้ำรวมทั้งอุณหภูมิของน้ำและเก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่พบในสายน้ำ
ผลที่ได้จากงานวิจัยเนี่ยเราสามารถพบสิ่งมีชีวิตในลำน้ำแม่สาในกลุ่มที่เราศึกษาเนี่ยนะคะ หกร้อย กว่าสปีชีส์แล้วก็เป็นชนิดที่ยังไม่เคยพบในประเทศไทยเลย ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ชนิดนะคะค่ะในกลุ่มที่เราศึกษาเนี่ยเราพบว่า ไดอะตอมพื้นท้องน้ำเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายสูงสุดเลยนะคะเราพบถึง สองร้อย กว่าชนิด
สิ่งที่ทีมวิจัยพบก็คือสาหร่ายสีแดงเป็นสาหร่ายขนาดใหญ่ มักพบได้บริเวณต้นน้ำซึ่งสภาพน้ำยังมีคุณภาพดี
บ่งบอก
สาหร่ายสีแดงจึงเป็นดัชนีบ่งชี้คุณภาพของน้ำได้
และในชนิดก็จะขึ้นมาตามต้นก้อนหินเช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อทีมสำรวจเดินทางลงมาจากแหล่งต้นน้ำเพื่อเก็บข้อมูลของแหล่งวิจัยในแต่ละจุด โดยเฉพาะพื้นที่ที่แม่น้ำสาไหลผ่านแหล่งท่องเที่ยวในเขตอำเภอแม่ริม สิ่งที่พวกเขาพบก็คือไดอะตอมซึ่งเป็นสาหร่ายอีกประเภทหนึ่งอาศัยอยู่ในน้ำและดินชื้นที่สายตาของคนทั่วไปอาจมองไม่เห็น
ประโยชน์ของไดอะตอมก็เหมือนกับสาหร่ายทั่วๆไปนะคะคือ ให้ออกซิเจนกับแหล่งน้ำแล้วก็พร้อมกันนั้นก็เป็นผู้ผลิตในแหล่งน้ำคือเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำนะคะแต่สำหรับงานวิจัยของเราในครั้งนี้โชคดีที่เราเจอไดอะตอมที่สามารถที่จะบ่งบอกน้ำดีแล้วก็น้ำเสียนะคะอย่างจุดที่เราทำการทดลองกันเนี่ยนะคะในจุดนี้นะคะเป็นจุดที่ เป็นปางช้างนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีช้างเนี่ยลงมาเดินในแหล่งน้ำเนี่ยนะคะช้างก็จะถ่ายอุจจาระออกมานะคะเพราะฉะนั้นน้ำในบริเวณนี้จะเป็นน้ำที่คุณภาพไม่ดีนักมีแอมโมเนียเนี่ยค่อนข้างสูงในจุดนี้เราจะเจอไดอะตอมที่ค่อนข้างจะ มีความพิเศษคือบ่งบอกน้ำเสียได้ค่อนข้างชัดเจน
คุณภาพน้ำแต่ละจุดของลำน้ำแม่สามีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด โดยวัดได้จากชนิดของสาหร่ายที่พบ ที่ต้นน้ำคุณภาพน้ำยังอยู่ในระดับดี ในจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพน้ำจึงแย่ลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจุดที่แม่น้ำสาไหลผ่านชุมชนคุณภาพของน้ำอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วง สาหร่ายเป็นเสมือนสัญญาณเตือนภัยในแหล่งน้ำที่ทำให้มนุษย์ได้ระวังและป้องกันก่อนที่น้ำในแม่น้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำเสีย และนอกจากสาหร่ายจะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของน้ำแล้วเนี่ยนะครับ สาหร่ายยังมีคุณประโยชน์อีกมากมายที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเรา เพียงแต่คนเราส่วนใหญ่นั้นไม่เคยรู้ครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำนะครับก็จะมีวิถีชีวิตผูกพันเชื่อมโยงกับสายน้ำ แม่น้ำเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ของชาวลุ่มน้ำในบางพื้นที่นะครับนอกจากจะมีการนำสัตว์น้ำมาเป็นอาหารแล้วก็ยังมีการนำสาหร่ายมาปรุงเป็นอาหารพื้นบ้านอีกด้วยครับซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว ช่วงต้นปีในเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนชาวบ้านหาดไคร้อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายจะพากันสะพายซ้าตะกร้าก้นลึกทรงกลมสานด้วยไม้ไผ่ลงไปเก็บสาหร่ายน้ำจืดสีเขียวสดที่เรียกกันว่าไก่ ริมฝั่งแม่น้ำโขง
เจ้าบ้านนี่เปิ่นฮ้องว่าของติ๊บ ปีหนึ่ง มันจะออกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วคนใดบ่ได้กินเปิ่นก็ว่าเอออายุบ่ยืนจะอันจะอี้น่ะ จะเจ็บจะป่วยอีน่ะ ก็กินกันมาตั้งแต่ในแต่ได้เท่าพ่อเท่าแม่เปิ่นอู้จะอันเนาะ แล้วก็เจือถือมาอีน่ะ กินเป็นกินกันคนจะได้ก็กินหมด
ชาวบ้านนำไก่มาปรุงเป็นอาหารได้สารพัดชนิดไม่ว่าจะเป็นลาบไก่แกงไก่หรือห่อนึ่งไก่ที่นิยมที่สุดก็คือไก่ยีโดยนำมาปิ้งบนไฟอ่อนๆทาด้วยน้ำมันพืชให้ทั่วแล้วนำมาป่นละเอียดสามารถใช้ทานพร้อมอาหารอื่นได้ทุกชนิด
ใส่เนื้อ ใส่กันนอกกัน
ด้วยความนิยมรับประทานอาหารจากสาหร่ายน้ำจืดชนิดนี้ชาวบ้านหาดไคร้จึงได้ร่วมกันก่อตั้งกลุ่มแม่บ้านกลุ่มไก่เพื่อแปรรูปอาหารจากไก่จำหน่ายในหมู่บ้านเป็นอาชีพเสริม ผลิตภัณฑ์อาหารจากไก่เหล่านี้ได้จากไก่ตามฤดูกาลเท่านั้น แต่สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปส่งผลให้ปริมาณไก่ในสายน้ำโขงมีจำนวนลดน้อยลง ในขณะที่กลุ่มแม่บ้านต้องการไก่มากขึ้นเพื่อผลิตขายนอกฤดูกาล
พี่ต้องอยู่บนบกเลยอ่ะ อยู่เออตรงนั้นแหละฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะวัดไปห้าเมตร
ทีมนักวิจัยจากโปรแกรมชีววิทยาประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันราชภัฏเชียงราย ลงปฏิบัติการในพื้นที่ชายฝั่งโขง แถบอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยภาคเหนือ เพื่อเก็บตัวอย่างไก่ อาหารพื้นบ้านของคนในละแวกนี้
ยี่สิบเจ็ดเซน
อื่นอาจจะมีสภาพ ซึ่งต่างไปจากนี้เพราะว่าตรงแม่น้ำโขงนี่เป็นแม่น้ำใหญ่ นะคะแล้วก็ ไหล นะคะมีเป็นแม่น้ำไหลแล้วก็จะมีโขดหิน นะคะอยู่ตามลำน้ำซึ่งเราจะศึกษาในเรื่องของรูปร่างลักษณะของของไก่ ที่เขาเอามาบริโภค ตรงนี้นะคะว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอันที่สองดูว่าสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพแล้วก็ทางเคมี ที่อยู่ในลำน้ำที่ที่ที่ไก่เกิดเนี่ยนะคะเป็นอย่างไร อีกอันหนึ่งก็คือวินิจฉัยชนิด ว่าไก่ที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันคือชนิดไหน นะคะซึ่งใครก็ยังไม่ได้ศึกษาณจุดนี้นะคะ
จากการสำรวจในลำน้ำโขงพบว่าสาหร่ายไก่มีสองสกุลคือไก่ไหมหรือไก่เปื่อยซึ่งเป็นสาหร่ายในสกุลปราโดฟอรา ลักษณะของสาหร่ายเป็นเส้นสายแตกแขนงอาศัยเกาะติดกับหินหรือพื้นท้องน้ำที่มีลักษณะแข็งและมีน้ำไหลตลอดเวลาและสามารถเติบโตได้ในแหล่งน้ำที่มีความขุ่นสูง ส่วนสาหร่ายไก่ข้าวหรือไก่เหนียวคือสาหร่ายในสกุลไมโครสปอราซึ่งมีลักษณะเป็นเส้นไม่แตกแขนงเจริญเติบโตเป็นเส้นยาว ด้วยตระหนักถึงประโยชน์ของการวิจัยที่ชุมชนจะได้รับ มานีจินราช ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหาดไคร้จึงเข้าร่วมเป็นนักวิจัยท้องถิ่น
ช่วยวิจัยใน พื้นที่นะเจ้า แม่จะไปล้อมไว้ทุกวันแม่จะต้องออกมาวันละสองครั้งมาตอนเจ้าตอนเย็นจะมาวัดไกนะเจ้า จะวัดระยะของไกว่าวันนี้ยาวต่อใดสั้นต่อใดนะเจ้า ความลึกของน้ำวันนี้ลึกต่อใดมันขึ้นมาเห็นต่อใดเองนะเจ้า
ผลที่ได้จากการศึกษาระบบนิเวศของสาหร่ายไก่ในแม่น้ำโขงครั้งนี้ ทีมนักวิจัยคาดหวังที่จะนำความรู้ที่ได้ไปประชุมร่วมกับชุมชน ให้ร่วมมือกันอนุรักษ์ระบบนิเวศของแม่น้ำโขง เพื่อให้สภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการเกิดสาหร่ายไก่และร่วมกันคิดว่าจะวางแผนอย่างไรเพื่อเพิ่มผลผลิตไก่ในแต่ละปี การศึกษาถึงระบบนิเวศของสาหร่ายไก่นะครับก็นับเป็นความหวังของชุมชนลุ่มน้ำโขง ที่ต้องการสืบสานวัฒนธรรมการทำอาหารท้องถิ่นจากไก่และก็ยังเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนให้สามารถดำเนินต่อไปอีกด้วยนะครับ ในชีวิตประจำวันของคนเรานะครับก็จะพบเห็นและก็สัมผัสสิ่งที่มีส่วนผสมจากสาหร่ายมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวุ้นแสนอร่อยไอศครีมหลากรสครีมทาบำรุงผิวหน้าหรือแม้กระทั่งยาสีฟันขัดฟันขาว ดังนั้นถ้าเรามองในแง่ของอุตสาหกรรม สาหร่ายจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และก็มีมูลค่ามหาศาลในระดับประเทศเลยทีเดียว
ลำบากหรือเปล่า เป็นบ่อเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อครับ อืม
ที่ภาควิชาชีววิทยาประมง คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ทำการศึกษาวิจัยการเพาะเลี้ยงสาหร่าย เพื่อพัฒนากระบวนการเพาะเลี้ยงให้สามารถรองรับความต้องการใช้สาหร่ายได้ในอนาคต โดยได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
ขายกลายเป็นคนเก็บมา
หรือสกว ปัจจุบันสาหร่ายในประเทศกำลังมีจำนวนลดน้อยลง
ซินาเรีย
เนื่องจากสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ในขณะที่ความต้องการใช้ประโยชน์จากสาหร่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นผลพวงจากการที่ประเทศของเราพัฒนาไปในเชิงอุตสาหกรรมมากขึ้น
สาหร่ายเกลียวทอง ตัวเดียวกันคนละชนิด สาหร่ายเนี่ยครับมีประโยชน์ในเชิงอุตสาหกรรมยังไงบ้างครับ
ในเชิงของอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยสาหร่ายเขานำมาใช้ ในแง่ของเป็นตัวคงรูป ทีนี้คุณสมบัติสองแบบนี้เนี่ย มันมีประโยชน์เวลาที่เราไปผสมในอุตสาหกรรมอาหาร มันทำให้ อาหารที่ผลิตออกมานั้นมีมีคุณภาพที่ดีขึ้นยกตัวอย่างอย่างพวกไอศกรีมนะคะถ้าเราใส่สารที่จะ สารที่สกัดจากสาหร่ายเข้าไปนะคะมันก็จะทำให้เนื้อไอศกรีมเนี่ยเนียนแล้วก็ทำให้มีรสชาติที่ดีขึ้น แล้วก็ยังมีประโยชน์ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารกระป๋อง นะคะอันนั้นเขาไว้ใช้สำหรับเคลือบ ผิวกระป๋องด้านในนะคะเพื่อไม่ให้มันทำปฏิกิริยาระหว่าง กรด นะคะที่ออกมาจากอาหารกับ ผิวของเนื้อโลหะ นะคะก็จะทำให้อาหารนั้นอยู่ในสภาพที่บริโภคได้คือหลังจากที่เก็บไปนานๆแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเขาใช้สารสกัดจากสาหร่ายผสมลงไปในน้ำยาขัดมัน พวกรองเท้าทั้งหลายที่เขาใช้ขัดรองเท้าก็ก็เป็นสารที่จะมีส่วนผสมของสารสกัดจากสาหร่ายทั้งนั้น
เอ่อสาหร่ายที่วิจัยเนี่ยครับมีชนิดไหนบ้างครับอาจารย์
ที่ทำอยู่ในตอนนี้เน้นไปในเรื่องเน้นไปในตัวของสาหร่ายสีแดงพวกสาหร่ายวุ้น เน้นไอ้ตัวนี้เน้นเฉพาะเลย
สาหร่ายที่สกัดเป็นวุ้นเนี่ยครับสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับ
วุ้นที่สกัดจากสาหร่ายเนี่ยนะคะเรานำไปใช้ใน อุตสาหกรรมอาหารเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าสายพันธุ์ของบ้านเรานั้นเนี่ย เป็นวุ้นใน วุ้นที่ มีคุณสมมีคุณภาพในลักษณะของเป็นคุณภาพอาหาร นะยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่เป็น คุณภาพทางด้านของทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพนะคะคือเป็นวุ้นที่ใช้เลี้ยงพวกเชื้อต่างๆ
กระบวนการนำสาหร่ายมาสกัดเป็นวุ้นนั้น หลังจากที่ได้สาหร่ายจากธรรมชาติ หรือการเพาะเลี้ยงแล้ว จะนำมาล้างทำความสะอาด จากนั้นนำมาผสมกับด่าง เพื่อปรับค่าความเป็นกรดด่าง แล้วนำมาต้มที่อุณหภูมิ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นล้างเอาด่างออก แล้วนำมากรองผ่านถุงผ้าหนา เก็บน้ำวุ้นที่ได้ในถาดอลูมิเนียมแล้วนำไปแช่ตู้เย็นที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นนำมาละลายน้ำแข็งออกด้วยการล้างน้ำ ก็จะได้วุ้นที่สะอาด เมื่อนำไปตากแห้ง จะได้เป็นวุ้นแท่งออกมา นำไปใช้บริโภคได้ ได้มีการประมาณมูลค่าการนำเข้าวุ้นของประเทศไทยว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ และข้อมูลจากกรมศุลกากรพบว่าตัวเลขมูลค่าการนำเข้าจริงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นมูลค่าปีละกว่า สองร้อย ล้านบาท มาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมา มูลค่าการนำเข้าวุ้นลดลง เนื่องจากปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจและผลผลิตวุ้นในประเทศ ทีมวิจัยกำลังพัฒนากระบวนการเพาะเลี้ยงสาหร่ายสีแดง เพื่อนำไปใช้สกัดเป็นวุ้น ด้วยความคาดหวังที่จะนำผลจากการศึกษาวิจัย การเพาะเลี้ยงสาหร่ายไปใช้ประโยชน์ในอนาคต โดยมุ่งเป้าไปที่กลุ่มชาวประมง ให้เพาะเลี้ยงสาหร่ายสีแดงเป็นอาชีพเสริม เพื่อส่งป้อนโรงงาน และเป็นการลดอัตราการนำเข้าวุ้นจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาล สาหร่ายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ดูเหมือนจะห่างไกล และไม่สามารถจับต้องได้ในความรู้สึกของคนทั่วไป คนส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับสาหร่ายนัก คุณสมบัติอันหลากหลายของสาหร่ายหลากชนิดนั้นนะครับ ยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจในการศึกษาค้นคว้าเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าการเก็บสาหร่ายไก่ของชาวบ้านหาดไคร้จะสามารถเก็บได้ในช่วงใดของปี เฉลยคำถามจากตอนโรคระบาดจากแรงงานต่างด้าว ครั้งหนึ่งโรคระบาดใดเคยเกือบที่จะหมดไปจากประเทศไทย คำตอบที่ถูกต้องคือโรคเท้าช้าง รายชื่อผู้ได้รับรางวัลมีดังต่อไปนี้ รายการคลื่นอนาคตรับสมัครเยาวชนระดับมัธยมศึกษาร่วมโครงการสำรวจกับนักวิจัยสืบต่อลมหายใจนักคิดครั้งที่สอง เพียงเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมความยาวไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ พร้อมเขียนชื่อระดับการศึกษาโรงเรียนที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์แล้วส่งมาตามที่อยู่นี้ คุณรู้จักประโยชน์จากกลิ่นหอมของดอกไม้มากน้อยแค่ไหนและทราบหรือไม่ว่าเจ้ากลิ่นหอมของดอกไม้พวกนี้เคยมีบทบาทในการดำรงชีวิตของคนไทยเราตั้งแต่ครั้งคุณปู่คุณย่า สัปดาห์หน้าเราจะมาย้อนถึงเรื่องราวเหล่านี้กันในตอนไม้ดอกหอม เสนอแนะหรือติชมรายการมาได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ถึง เจ็ด ห้า ต่อ หนึ่ง ห้า เก้า ถึง หก ศูนย์ อีเมล address พี อาร์ แอท TRF ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือตามที่อยู่นี้ <laughs>